สวัสดีกันอีกรอบนึงครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับฝนกำลังตกพี่น้องนะครับตกตลอดเลยบัดนี้ สังเกตว่าน้ำสาขึ้นเร็วๆนะครับพี่น้องนะครับ น้ำสาเฮาขึ้นเร็วขนาดนะครับ ก็เลยได้มีการเตรียมการไว้เนื่องจากว่าปีนี้นะครับเพิ่นบอกว่า ปรากฏการณ์ลานินญานะครับ สิหนักว่าซั่นเด้นั่นก็หมายถึงน้ำหลายน้ำท่วมน้ำหลาก น้ำล้นน้ำเหลือก็ว่าไปนะครับพี่น้องนะครับชาวทุ่งก็เลยต้องเตรียมความพร้อมพี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นตาข่ายบ่นะครับเตรียมความพร้อมนะครับอีกบ่กี่อึดใจนะครับก็คือว่า อีกบ่กี่มื้อ <laughs> นะครับ น้ำก็คงจะท่วมล้นสระตัวนี้เนาะนะครับ จากบทเรียนของปีที่แล้วนะครับพี่น้อง ปลาหนีอาดลาดนะครับปีนี้เตรียมความพร้อมบ่ให้หนีซึ่งนี่หนีก็หนีบ่หลายว่าเถอะนะครับ ปีกายไป100ตัวปีนี้ไปก็บ่ให้เกิน20ตัว เนาะนะครับเอาได้พาพี่น้องย่างว่าชาวทุ่งได้เตรียมอีหยังแน่ นะครับขั้นแรกก็คือท่อระบายน้ำนี่ละ รางระบายน้ำออกจากสระนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้ามันท่วมขึ้นมาล่ะ พี่ละฮอดกอตะไคร้พี่ละนะครับ เฮ็ดให้พืชผักเขาตายหมากพริกเขาเหลือง นะครับ ปีนี้ก็เลยเตรียมไว้บ่นี่ ขึ้นมาฮอดนี้ก็ให้ระบายลงให้หน้าไปเลย บ่ต้องท่วมนะครับโดยการเตรียมท่อระบายน้ำขุดร่องระบายน้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องถ้ารองรับสถานการณ์ลานินญาว่าซะเด้ อ่ะเนี่ย นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิ่งจักหน่อยนะครับฝนกำลังตกพี่น้องนะครับ ใส่กันท่ามกลางสายฝนเลยนี่แหละ นะครับเนี่ยชาวทุ่งเตรียมไว้แล้วบ่เนี่ย พ่นนะครับเตรียม รางระบายน้ำเรียบร้อยถ้ามันปิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะซึมลงพุ่นละ พุ่นละจิงปิ้งลงให้หน้าพุ่นนะครับจะบ่ท่วมขึ้นมานะครับ จะมาเจือๆกับกอตะไคร่นี่ก็จะล่นไปเนาะนะครับ เตรียมไว้เลยส่วนทางนี้นะครับ ปีที่แล้ว พากันแห่บุญบั้งไฟหนีแซวแซวป่านะครับปีนี้บ่ให้ไปนะครับพี่น้อง ถึงไปก็ไปหน่อยอ่ะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ้งบ่นี่ นะครับเตรียม ไว้นะครับเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า ไปเก็บปลาทงนี่ว่าท่านว่า ย่ามน้ำท่วมฝนนั่น ตกหนักๆกลางคืนเนี่ย ว่าแสงไฟปานเอาบุญว่าซั่นมาเก็บปลา ปลาฟรีว่าซั่นเด้เพราะว่ามันออกจากสานี่ว่าซั่น ออกมาเต็มถนน เต็มร่องสวนยางว่าซั่นว่า สนุกเอาว่าซั่นเด้ ปีนี้ซื้อหม้อแบตใหม่ซั่นเท่านึงว่า เอาคักๆอยู่ดอกปลาฟรีว่าซั่นเด้ ปลาออกจากสานี่ว่าซั่นนะครับ เพี่ยมันจะออกมาเต็มถนนพี่น้อง ขาวอากลากอยู่น้ำร่องยางไปปีนี้บ่ให้ไปป่ะนี่ กันไว้เนาะปีกายนี่เอาหลายแล้วปีนี้บ่ให้นะครับ ก็ได้ยินสอดใส่หูอยู่ว่าคนรวยเลี้ยงปลาเป็นซั่นล่ะเขาเจ้าบ่อยากได้ดอกเขาเจ้าปล่อยถิ่มปล่อยทุ่มบ่ นะคันรวยก็คงจะบ่อยู่สภาพนี้เนาะนะครับ <coughs> ปีนี้ก็เลยกันไว้บัดนี้ ใส่ ตาข่ายสีฟ้าหรือด่างเขียวหรือแงงเขียวบ้านเฮาเนี่ยละกันไว้เลยบ่นี่นะครับมาก็คงจะมาได้แต่น้ำปลาก็คงจะบ่ได้มาเนาะกันไว้แล้วเรียบร้อยบ่นี่ นะครับ นะครับปีกายเนี่ยโอ้ยอยู่เดินนี่สนุกเอา แสงไฟว่าจะเป็นสู้ส่วนกันนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะปลาพอดีงามนะครับพี่น้องถ้าปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนก็พอดีซ้ำ2 นิ้วมือนะครับพี่น้อง เก็บกันแตกแซวแซวสนุกเอาพะนะ ปลาฟรีว่าซั่นเท่านั้นแล้วเลี้ยงปลาแล้วปล่อยฟรีว่าซั่นนี่ เรารวยแล้วว่าซั่น <laughs> ปีนี้บ่ได้บัดนี้ล้อมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไม้หนักๆทับตีนพะแยงไว้บ่ให้มันหมุนออกนะครับ ใส่ไม้หนักๆทับไว้เลยบัดนี้นะครับบ่ให้หมุนออกนะครับ กันไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ออกก็คงจะออกได้แต่น้ำบัดนี้ไปก็ไปบ่หลายว่าเถอะ บทเรียนจากปีกายนี่เฮ็ดให้เฮาต้องมีการป้องกันโดยเฉพาะปีนี้เพิ่นว่าลานินจาสิหลายว่าซั่นนี่ เอากันไว้มันยาที่แบบใดพุ่น มืดมาแล้วพี่น้องบึ้มๆอยู่ นะครับกันไว้ส่วนท่านนั้นก็มีร่องระบายน้ำถ้าบ่พอก็คงจะได้เจาะเพิ่มนะครับขันมันลงท่านนั้นใครอยู่มันลงหน้าเจ้าของพี่น้องนะครับ มันลงหน้าเจ้าของลงสาเจ้าของครับไปลงสาใหญ่นั่นก็บ่เป็นหยังแต่ถามมันออกมาทางนี้ที่ไทบ้านหากินอิสระ แสงไฟสาดแซวแซว เห็นพ่อใหญ่นึงมาซื้อหม้อแบตใหม่อยู่ เตรียมเอาปลาฟรีปีนี้ว่าซั่นตัวปีกายนี่ บ่อยากหุ้งไปได้จับได้หน่อยว่าซั่นนี่ ปีนี้ซื้อหม้อแบตใหม่ ก็เลยถามไปเอาปลาฟรีใส่นี่แล้วข้างๆนี่แล้วแต่มันออกจากสาตัวนั้นใช่ปะ ห่วยปลาเฮาตัวนี้วะ <laughs> อ่ะนะครับ เดี๋ยวแต่มันบ่พอเดี๋ยวจะหามาใส่ตัวนี้อีกนะครับ กันไว้อีบอสโดนก็คงจะถึงฟังเนาะสำหรับน้ำ นะครับปีนี้ลูกปลาตะเพียนหลายๆคงจะบ่ให้ไปเบิดละปีกายไป เกี้ยงแองแซงนะครับ ส่วนหนึ่งก็มานอนอยู่หลุมนี่เขาเจ้าได้กันเซลเซล ผู้ใดมาก็แว่วับคนนี้เอาปลาก่อนเพราะว่า ผู้ใดก็มาแว่เขานี่เอาปลาก่อนเพราะว่า ปานป่าสาธารณะบ่ไหวปีนี้ล้อมเนาะพี่น้องเนาะกันไว้บ่นี่ นะครับกันไว้บ่ให้เอานะครับ เนี่ยเตรียมไว้เลยบ่นี่ นะครับไปก็คงจะได้ไปใต้น้ำมาแล้วบ่นี่เนาะเพราะว่าฝนหนักมากจริงๆถนนนี่มันท่วมนะครับพี่น้อง น้ำมันลวดถนนเลยนะครับ จากป่ายางพุ่นละลวดป่าอยู่สานี่ก็ออกไปบ่นี่ ออกมาอยู่ในป่ายางนี่นะครับ จับกันเป็นที่สนุกสนาน เอาเป็นว่าเล่น <laughs> บ่ได้บ่ได้ปีนี้ต้องเตรียมต้องกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับท่อระบายน้ำนะครับถ้าบ่พอก็คงจะเจาะเพิ่ม บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะให้กินฟรีมาหลายแล้วบ่ได้ปีนี้ นะครับ นะ กันไว้พี่น้อง เขาแห่งว่า สิหนักอยู่ปีนี้ สิท่วมอยู่ว่าซั่นเด้ลานินยาว่าซั่น ลานินยาคือน้ำหลายท่านเอลนิโยก็คือแล้งเนาะพี่น้องเนาะตามที่ได้เคยเสนอไปแล้ว ก็ว่าลานินยาว่าซั่นว่าเอายาก็ยากันไว้เนาะพี่น้อง เนี่ย คันฝนตกกลางคืนน้ำมันสิไหลลงตามฮ่องสิพี่น้องเนี่ย มาเบิ่งโลดนี่ ตาแดงกากซ่าคือปลาดุกนะครับ ปลาดุก ปลาตะเพียนน้อย ปลาเข็ง หัวซ่องสักลากอยู่นี่อยากออกว่าเถอะ อ้าว งวดนี้ก็คงจะเบิดหวังละซุมเจ้า นะ กันไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ คราวเดียวน้ำสิถึงฝั่งแล้ว อ่ะ เตรียมมา เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อใดมีกิจกรรมหยังอีก ถ้าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องจะเอามาลงอีกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้เอานี่ละ กันปลาหนีซะ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บังเอิญว่ามีผ้าตาข่ายสีฟ้า ตาข่ายเขียวยังเหลือพอดีนะครับ อ่ะ พุ้นน่ะ น้ำพี่น้องใกล้จะเต็มแล้ว บันไดนี่ก็จะลิบแล้วนะครับ บ่ให้ท่วมนอคาปีนี้ บ่ให้ท่วมตะไคร่นะครับ ระบายออกจากป่องนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหาตะแกรงมาดักปากป่องอยู่นะครับ ตะแกรงดักปากป่องอยู่ ขืนบ่ดักนี่ฟ้อนออกอีกละนะครับ ตะแกรงถี่ๆ จักหน่อยมาสักไว้นะครับ ฮะ มืดเข้า มืดเข้าพี่น้อง ฝนตก คลิปนี้คงจะเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งนะครับพี่น้องนะครับ จะได้นำสาระดีๆ ไปฝากกันมื้อนี้ ล้อมปลานะครับพี่น้อง ล้อมปลา กันปลาหนีนะครับ เตรียมความพร้อมรอรับน้ำล้นสระนะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง ส่วนเมื่อถึงเวลามันล้นจริงๆ แล้ว มันจะกันได้หรือบ่ได้ เฮาจึงมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ